สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มด X จะพา FC มาเปิดไพ่ยิปซีเพื่อทำนายดวงของคนราศีตุล ในไตรมาสที่ 3 ของปีพ.ศ. 2567 ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นบ้าง ในช่วงระยะเวลา 2-3 เดือนข้างหน้านี้ การทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซี เป็นที่นิยมสืบทอดกันมาหลายร้อยปี โดยการทำนายจะมีแนวทางบนหน้าไพ่ ที่ถอดเอามาจากการทำนายผ่านลูกแก้วของชนชาวยิปซีในยุคโบราณ เนื่องจากในช่วงเวลาหนึ่งของทางฟากฝั่งตะวันตก การทำนายดวงด้วยลูกแก้วหรือการทำนายดวงในรูปแบบอื่น จะถูกนำไปเชื่อมโยงกับการเป็นพ่อมดหมอผีซึ่งนับเป็นสิ่งต้องห้าม และเมื่อเราพิจารณาลงไปบนรูปที่ปรากฏอยู่บนหน้าไพ่ยิปซีเราจะพบเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องในหลายๆพื้นที่ทั้งนี้เนื่องจากชาวยิปซีจะเป็น กลุ่มชนนักเดินทางซึ่งมีผู้สันนิษฐานว่า เดินทางมาจากทางด้านตอนเหนือของอินเดีย เข้าสู่ทางด้านของอียิปต์ โรมันและกรีกทำให้มีเกิดการผสมผสานระหว่างเทพเจ้าหลายๆองค์ในด้านของความเชื่อ ไพ่ยิปซี ได้รับการยอมรับ และเชื่อถือมานานหลายร้อยปีว่า เป็นไพ่ที่สามารถแสดงถึง สิ่งเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของแต่ละราศีในแต่ละช่วงเวลาได้อย่างใกล้เคียง และก่อนที่เราจะเข้าสู่โหมดของการทำนายด้วยไพ่ยิปซีมดเอ็กซ์ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ขุนทองอสุนีณอยุธยาที่ท่านได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับการอ่านไพ่ยิปซีไว้ตั้งแต่ 30 ปีก่อน และแนวทางของอาจารย์จุฑามาศ ณ สงขลา รวมถึงท่านอาจารย์อื่นๆที่ได้เขียนหนังสือไว้ให้เป็นแนวทาง ค้นคว้าเรียนรู้วิธีการอ่านไพ่ยิปซีในแง่มุมต่างๆไว้ณที่นี้ด้วย เครื่องหมายของ ชาวราศีตุลก็คือคนถือคันชั่งหรือตาชั่ง โดยลักษณะนิสัยของคนราศีตุลจะเป็นคนยุติธรรมเชื่อมั่นในตัวเองสูงบางครั้งก็ดื้อรั้นคิดอะไรจะทำทันทีโดยไม่ระมัดระวังสักเท่าใดนัก และลำดับต่อไป เราก็จะมาเปิดไพ่ยิปซีเพื่อทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลกัน ราศีตุลไพ่ตำแหน่งที่1ไพ่ The Hermit หรือไพ่นักบวช ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือไพ่พระฤาษี แสดงถึงว่า ขณะนี้คนราศีตุลกำลังเผชิญปัญหาหลายๆด้านประดังเข้ามาในชีวิต ไพ่ ถึงได้บอกว่าให้คุณควรสงบจิตสงบใจให้นิ่ง คิดถึงปัญหาที่เกิด และหาแนวทางแก้ไขด้วยตัวคุณเอง พระฤาษีที่ถือตะเกียงก็ยังมีแสงสว่างออกมาแสดงว่าคุณจะมีปัญญาในการแก้ปัญหาได้ ใบที่2ไพ่9ถ้วยหมายถึงความยุ่งเหยิงวุ่นวายซึ่งก็จะมาจากเรื่องของครอบครัว คนรักหรือแม้แต่การงานต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณ คุณอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือบางครั้งก็คิดไม่ตกว่าจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไร ตำแหน่งที่3 5ไม้เท้า เป็นการบ่งถึงการงานที่มีความยุ่งเหยิงวุ่นวาย ถ้าคุณเป็นคนค้าขายหรือทำธุรกิจ คุณก็จะเผชิญปัญหาการแข่งขัน ตัดราคาแย่งลูกค้า หรือแม้แต่การที่คุณอยู่ในการทำงานภาคประจำ ก็จะมีการอาจจะถูกต้องจับผิดเอารัดเอาเปรียบหรือบางครั้ง ก็เลื่อยขาเก้าอี้กัน ก็ขอให้คุณใช้ขันติในการที่ทำให้จิตใจสงบเพื่อหาแนวทางที่จะรับมือแก้ปัญหา ตำแหน่งที่ 4 จะบ่งถึงคนรอบตัวคนรักคนที่อายุน้อยกว่าในครอบครัวคุณก็ยังช่วยเหลือสนับสนุนค้ำจุนคุณอยู่เป็นอย่างดี คุณคิดอยากจะทำอะไรเขาก็จะส่งเสริมและหนุนหลังให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำอยากจะซื้อของก็มีได้ซื้อ ไพ่ตำแหน่งที่ 5 ในช่วงที่ผ่านมาคุณกำลังอยู่ในช่วงที่อยากจะขยายงานหรือขยายกิจการ เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า ซึ่งคุณก็สามารถที่จะทำได้แต่ก็ต้องระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นให้รอบด้าน ตำแหน่งที่ 6 สิ่งที่คุณจะเจอ ในช่วงใกล้ๆในระยะเวลาเดือน 2 เดือนนี้ก็อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณ หากคุณเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังสักหน่อย อาจจะเกิดการเข้าใจผิด เกิดการทะเลาะหรือว่าไม่เข้าใจกันในครอบครัว แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณก็อาจจะเลือกในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ตำแหน่งที่ 7 ไพ่ของสิ่งที่จะเป็นปัญหาหรือสร้างความหนักใจให้คุณในอนาคต ซึ่งก็สะท้อนออกมาว่าการได้เริ่มงานใหม่หรือไปรับงานใหม่ๆเข้ามา คุณก็จะต้องหาวิธีที่จะรับมือกับงาน แก้ปัญหาของงาน อย่างหนักหน่วง ตำแหน่งที่ 8 ไพ่ The Star ด้วยความสามารถของคุณแล้ว เมื่อผ่าน ปัญหาในด้านของการงานต่างๆมาได้ คุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างค่อนข้างดี เนื่องจากไพ่ The Star เป็นไพ่แห่งการก่อกำเนิด ซึ่งเป็น สะท้อนให้เห็นถึงว่าความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อม ไพ่ตำแหน่งที่ 9 ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเหมือนกับการต้องเตือนย้ำว่าคุณจะต้องมีความใจเย็น ไม่ไปหลงใช้ชีวิตที่เกี่ยวข้องกับอบายมุข บางคนมีความเครียดในตัวเอง ก็อาจจะไปเที่ยวในสถานที่อโคจร อาจจะเกิดปัญหาที่ติดตามมา เช่น อุบัติเหตุ การทะเลาะเบาะแว้ง หรือเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วน อันนี้ไพ่ก็จะเตือนว่าคุณก็ควรจะระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้ และอยู่ อย่างสันโดษแบบของไพ่นักพรต ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ หน้าที่การงานก็คือ ไพ่8ไม้เท้า การงานของคุณถึงแม้ว่าจะยุ่งเหยิง หนักหนาสาหัสเอาการ แต่ด้วยความสามารถของคุณ คุณก็จะฟันฝ่ามันไปได้ และประสบความสำเร็จในที่สุด มองภาพรวมแล้วดวงของชาวราศีตุล ในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 ค่อนข้างจะหนักหนาพอสมควร ทั้งในด้านปัญหาของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว คนรอบข้าง หน้าที่การงาน ซึ่งบางคนก็อาจจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่เอาไว้ คุณก็ต้องใช้ความสามารถทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในการแก้ไขปัญหา ซึ่งถ้าหากคุณตั้งอกตั้งใจทำอย่างสุดกำลังแล้ว ปัญหาต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นอกจากนี้สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเตือน ก็คือการระมัดระวังในการที่จะ ไปในสถานที่อโคจร หรือว่าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆ คุณก็อาจจะพลาดพลั้ง เสียเงิน เสียทรัพย์ ในการแก้ปัญหาเหล่านั้นเพิ่มขึ้นไปอีก การเปิดไพ่ทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ และมดเอ็กซ์ก็อยากจะให้ FC นำข้อดีหรือข้อติติงที่ไพ่ได้ทัดทานเราไว้ไปนำ ปรับปรุงกับชีวิตประจำวัน ว่าเราจะแก้ไขปัญหาต่างๆให้ลุล่วงไปได้อย่างไร ประกอบกับการสร้างบุญสร้างกุศลหมั่นทำคุณงามความดี มีความเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ ความโชคดีความดวงดี และการได้รับการสนับสนุนที่ดีก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวท่านอย่างแน่นอน หากท่านชอบวิดีโอชุดนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาสำหรับสวดท่องเสริมดวงเสริมมงคล แก่ตัวท่าน การทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเป็นลางดีลางร้าย หาแนวทางในการป้องกันแก้ไข การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ